นิทานชีวิตวันนี้มาจากคำถามนะคะ นิทานชีวิตนี้มาจากคำถามล้วนๆนะคะ มีท่านที่เราไปพบกัน ในต่างสถานที่ต่างวาระและต่างเวลา ได้เข้ามาสอบถาม ขณะที่ไปเดินทางไปขึ้นเครื่องบินบ้าง ขณะที่เดินทางไปจะกลับบ้าง ก็มีคำถามต่างๆมากมาย แล้วก็เป็นคำถามที่ทุกทุกคนควรจะทราบ นะคะ แล้วก็เป็นคำตอบที่ทุกคนควรจะรู้ คือมี โยมผู้หญิงท่านหนึ่งนะคะ ทำธุรกิจประสบความสำเร็จมากมาย แต่ว่ามีความทุกข์เรื่องครอบครัว โยมผู้ชายไม่ ไม่ยินดีในการที่จะร่วมมือ ทำหน้าที่สามีจริง แต่ว่าไม่ไม่ออกความเห็นเรื่องการทำงาน แล้วก็ไม่รับผิดชอบในการทำงาน เงินทองที่ได้มาก็ จะเป็นชื่อของฝ่ายชาย ทำให้ฝ่ายหญิงมาถามแม่ชีว่า มีกรรมอะไรเนาะทำไม แฟนหรือสามีเนี่ยถึงได้ เป็นคนเห็นแก่ตัว แม่ชีก็เลยบอกว่า โยมเคยพูดถึงความกตัญญูบ่อยๆไหม เขาบอกเขาพูด พูดบ่อยขนาดไหน พูดบ่อยค่ะ พูดบ่อยบอกว่าดูแลพ่อแม่เนี่ย ก็กตัญญูเต็มที่แล้วแต่ทำไมสามีถึงไม่ ไม่ทำแบบที่เขาทำกับพ่อแม่ แม่ชีก็เลยบอกบอกกับเขาว่า โยมไม่ได้แสดงความกตัญญูเนาะ ถ้าโยมแสดงความกตัญญูก็คงไม่เกิดเรื่องนี้ขึ้น คือโยมจะบังคับทุกอย่าง ในขณะที่ดูแลพ่อแม่ คือเอาอะไรไปตั้งปุ๊บเนี่ย ก็จะต้อง ฉุดเลยนะคะ ต้องเรียกว่าฉุดเลย แม่ต้องมาทานอาหารเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวอาหารเย็นหมด พ่ออย่าอย่า อย่าถือน้ำนานๆ เดี๋ยวล้ม พ่ออย่ามายืนตรงนี้ ตรงนี้มันเป็นบันได แม่อย่ามา แม่อย่ามานอนตรงนี้ คือ คือทุกอย่างที่เป็นการบังคับนี่ ไม่ใช่กะ ไม่ใช่ความกตัญญูนะคะ ถ้าจะเป็นความกตัญญูต้องเปลี่ยนคำพูดใหม่ พ่ออย่าถือแก้วอันนี้นานเนอะ สภาวะธรรมที่เกิดขึ้นนะคะ คือพ่อเป็นพาร์กินสัน แล้วถือแก้วน้ำอยู่ ในขณะที่ถือก็เดินไปเรื่อยๆ ถ้าเกิดไปชนอะไรเข้ามันก็จะแตกบาดมือ แต่ว่าเสียงที่พูดนะ มันเป็นเสียงของของ ของโทสะ นะคะ มันเป็นเสียงของโทสะที่ไม่อยากจริงอยู่ไม่อยากจะให้อะไรเกิดขึ้นกับพ่อก็ต้องบอกว่าพ่ออย่าหยิบน้ำอันนี้เนอะ อย่าถือแก้วอันนี้เดินไปเดินมา เดี๋ยวมันแตก แค่นี้ก็จบแล้ว แม่อย่ามานอนตรงนี้นะ ตรงนี้มันที่ไม่ควรจะนอนแม่น่าจะ นั่งตรงนี้นะเพราะว่าตรงนี้มันอับ แม่อย่ามานั่งตรงนี้ มานั่งทำไมเนี่ยตรงนี้ ถามอะไรก็ไม่พูด นี่คือการปฏิบัติตนกับพ่อแม่ เลยผลกรรมนี้มันสไลด์ไปที่ มันสไลด์เป็นผลกรรมที่ สามีอิกนอค่ะ ภาษาอังกฤษบอกอิกนอคือ แปลว่าเฉยเมยนะคะ เฉยเมยไม่มีปฏิกิริยาที่จะให้ความรัก เฉยเมยที่จะให้ความเมตตาเพราะว่า ตัวเขาเองเขาจะต้องดูแลคุณพ่อกับคุณแม่อยู่ตลอดเวลาแล้วก็ให้พี่เลี้ยงคอยดูคอยกั้นไม่ให้เดินออกมา ออกมาจากห้อง นี่คือส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันที่ทุกคนอาจจะกำลังเจออยู่ ถ้าแม่ไม่ถ้าแม่ไม่ทานข้าว เราลองเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นไหมคะ หรือว่าเขาทานมากไป เราอาจจะใช้อย่างอื่นดีไหมคะที่แบบว่าเออแม่ทานไอ้นี่เยอะไม่ได้เนอะ แม่ควรจะเอาไอ้นี้ดีฝ่าเป็นผลไม้ดีไหมแม่ คือเราเป็นคนเราเป็นคนจัดการได้แต่แต่ความกตัญญูที่ที่ที่โยมพูดให้แม่ชีฟังอ่ะมันไม่ใช่ความกตัญญู มันเป็นความต้องเรียกว่ามันมีโทสะ แอบอยู่ด้วย แล้วเวลาที่ มีผลพวงที่เรียกว่าความบีบ การบีบบังคับของกรรม ที่มันไม่มีความสุขเลยเนี่ย มันมันเป็นผลพวงจากการกระทำที่เราทำต่อพ่อแม่ไม่ใช่ความกตัญญู ถ้าความกตัญญูมันต้องมีความเมตตานะคะถ้อยทีถ้อยอาศัยในการที่จะอยู่ร่วมกัน แม่ชีเคยอยู่กับ เคยอยู่กับพ่อแม่ ครอบครัวแม่ชีเป็นครอบครัวเล็ก ที่ที่เอ่อไม่มีญาติพี่น้องเยอะ ถามว่าผลกระทบเยอะไหมผลกระทบไม่เยอะแม่อยากกินอะไรก็ ก็จะซื้อให้กินแต่ว่าจะไม่บอกความจริงว่าอันนี้ราคาเท่าไหร่ เพราะเขาคิดว่าเราใช้จ่ายมาก ก็แพงไปแม่ไม่กินหรอก อันนี้แพงไปเตรียมไม่กินหรอก เออเราก็จะต้องบอกมันไม่แพง ราคามันไม่แพงคือไม่ทำให้เขาทุกข์ใจ อย่างคนนี้ก็ฟังที่แม่ชีพูด เขาบอกเหมือนแม่ชีอยู่ไปอยู่ในบ้านหนูเลยอะ เขาว่าหนูเป็นอย่างนี้ทุกวันแล้วหนูก็พยายามที่จะ หนูอ่านหนังสือแม่ชีทุกเล่มนะหนูพยายามที่จะทำตามที่เขียนไว้ในหนังสือแล้วก็พยายามจะทำ ตามที่ หลักธรรมเลยเพราะหนูก็ศึกษาเรื่องอภิธรรมเหมือนกัน แม่แม่ชีจึงบอกว่าอืม ถ้าพ่อแม่ ถ้าเราปฏิบัติกับพ่อแม่ยังไงก็ได้โดยไม่มีคุณธรรมและไม่มีหลักธรรม ตรงนี้มันไม่ใช่พุทธค่ะเพราะพระพระพุทธเจ้า ยกพ่อแม่ไว้สูงเป็นถึงพระอรหันต์เราจึงทำดีด้วยยากมาก บางบางท่านนะคะ ไม่ไม่ใช่บางท่านโดยเฉพาะท่านนี้เลย ท่านท่านใช้วิธีนะคะท่านใช้วิธีไม่พูด ไม่พูดนะคะใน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 ยามที่คุณแม่จะจากไป ไม่พูดแล้วก็ถือช้อน ถือช้อนแล้วก็มองหน้าให้อ้าปาก ให้อ้าปาก พอแม่พอแม่ไม่อ้าปากก็จะ ใช้วิธีตบ นะคะใช้วิธีตบแต่สภาพร่างกายของคนอายุแปดสิบเนี่ยมันไม่สามารถแล้วค่ะ กลไกภายในร่างกายเส้นประสาททุกส่วนเนี่ยมันช้าลงนะคะเพราะอาหารที่กินเข้าไปมันไปมันกลายเป็นไขมันกลายเป็นคอเลสเตอรอลในเส้นเลือดทำให้การอ้าปากช้าลงนะคะทำให้การเคี้ยวหรือการอะไรก็แล้วแต่ประสาทมันไม่สั่งงาน มันเกิดโทสะกับ พี่คนนี้ค่ะกโยมคนนี้ แล้วพอแม่ชีพูดมาถึงตรงนี้แกแกบอกว่า เออหนูต้องทำไง หนูต้องแก้ไขชีวิตยังไงก็เลยบอกว่า ขออนุญาตเอาไปเล่าเนาะ ขออนุญาตเอาไปเล่า ถ้าจะมีโอกาสเทศที่ไหนเมื่อไหร่ขออนุญาตเอาไปเล่าให้กับคนที่กำลังอยู่กับพ่อแม่ดูแลพ่อแม่อยู่ ว่า เวลาที่เขาดูแลเราไม่ว่าเรา จะอยู่ในสภาพไหนจะน้ำมูกไหล เขาสามารถดูดน้ำมูกจากจมูกเราได้ ด้วยปากของเขา เราไม่กินข้าวนะคะเขาก็พยายามที่จะแบบว่า บดกล้วยนะคะบดข้าว ใส่รสที่มันดีที่สุดรสอ่อนที่สุดแล้วก็ป้อนเรา แต่ตอนที่เราดูแลเขาบ้าง มันต่างกันนะคะ จะเป็นขี้เป็นเยี่ยวอะไรที่เราเกิดมาเขาดูแลเราได้หมดถึงแม้เราจะอายุหกสิบปีถ้าแม่เรายังอยู่เขาก็จะต้องดูแลเรา พ่อแม่ทุกคนไม่เคยเห็น ไม่เคยมองว่าลูกโตค่ะ นี่เป็นความจริง พ่อแม่ทุกคนถึงแม้แม่จะมีอายุแปดสิบลูกจะมีอายุหกสิบ พ่อแม่ก็ยังเห็นลูกยังเป็นเด็กอยู่เช่นนั้นเสมอ คือความที่ไม่ประสบความสำเร็จในถามว่าบุญอะไรที่ทำให้เขาประสบความสำเร็จบุญจากที่เขาเอาพ่อแม่มาดูอย่างดีดูแลอย่างดีแล้วไอ้ที่ไม่ประสบประสบความสำเร็จในเรื่องครอบครัวกับสามี ที่สามีแสดงความเฉยเมยเพราะการบังคับด้วยโทสะค่ะ ตรงนี้เลย มาเกิดเป็นนิทานชีวิตในรายในรายการกระจกกรรม สามีนะคะ ไม่ยินดีที่จะพูดคุยกับ ผู้ที่เป็นภรรยาไม่ยินดีที่จะ พูดคุยกับลูก แล้วก็ไม่ยินดีที่จะหยิบจับอะไรทั้งหมด รู้แต่ว่า ชื่อรถเป็นของสามีชื่อบริษัทเป็นของสามีเงินทองต้องต้องผ่านสามีทุกอย่างถ้าจะใช้เงินหรืออะไรก็แล้วแต่ต้องเบิกจากสามีตรงนี้เป็นความคับแค้นใจที่ โยมผู้หญิงคนนี้ถามแม่ชี จึงมีเรื่องมาเล่าให้ฟังว่านี่คือ ขณะที่ทำดีเราทำไม่ดีหรือเปล่า เจริญธรรมค่ะ หลายๆท่านมีความทุกข์เกี่ยวกับผู้ใหญ่ในบ้าน อาจจะมีพ่อของสามีอาจจะมีแม่ของสามีที่อยู่ในบ้าน หรืออาจจะมีญาติที่อยู่ในบ้านของเราโดยที่เราต้องทำมาหากินเลี้ยงเลี้ยงท่านเหล่านี้ อาจจะมีคนคนหนึ่งที่ไม่เคยทำให้เราทุกข์ใจเลยแล้วก็เป็นคนที่เราต้องจะต้อง ให้อภัยตลอดเวลาหรือเรา เกลียดชังอยู่ตลอดเวลาเรื่องนี้ก็ ต้องเรียกว่าแรงพยาบาทนะคะ แรงพยาบาทและแรงอาฆาตของ ของอ่าต้องบอกว่ามันอยู่ในมรรคแปดในข้อที่สอง ความเห็นที่ถูกต้องคือเห็นว่าพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์มีคุณจริง คุณพ่อคุณแม่นะคะมีคุณจริงตายแล้วไม่สูญนิพพานมีจริงนี่คือความเห็นที่ถูกต้อง ในข้อสองเนี่ยท่านให้เว้นความพยาบาท นะคะให้ออกจากความพยาบาทคือ ดำริที่จะ ไม่มีความพยาบาท แต่เราเกิดมาเนี่ยมันมีมันจะต้องมีคนในครอบครัวคนหนึ่ง ที่เราจะต้องเป็นทุกข์กับคนในครอบครัวเรา โดยเฉพาะคนคนคนนี้จะต้องทำอะไรให้เราทุกข์ใจอยู่ตลอด ในเรื่องนี้ไม่ใช่เกิดเฉพาะแค่เรานะคะ ยังเกิดขึ้นแก่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าในชาติต่างๆ แล้วในชาติต่างๆนั้นนะคะ ก็มีอยู่ชาติหนึ่งนะคะ ที่พระพุทธองค์เกิดมาเป็นพ่อค้า ร่วมเดินทางไปกับพ่อค้าอีกคนหนึ่ง นะคะไปขายของที่เรียกว่าเครื่องประดับ พระโพธิสัตว์ในครั้งที่ท่านเป็นพ่อค้านะคะท่านไปอีกที่หนึ่ง แล้วก็เพื่อนคนนี้นะคะ เพื่อนคนนี้ที่ร่วมทางเนี่ยคือพระเทวทัต คือพระเทวทัตเลยนะคะที่ตามจองเวรตามพยาบาทพระองค์มาตลอดห้าร้อยชาติ เมื่อเมื่อพ่อค้าที่เป็นพระเทวทัตเนี่ยเข้าไปในบ้านของชายชรา บ้านหนึ่งนะคะเป็นเศรษฐีตกยาก เป็นเศรษฐีตกยากแล้วก็เลี้ยงหลานไว้หนึ่งคน หลานก็โตเป็นสาวแล้ว เมื่อเห็นพ่อค้าเมื่อได้ยินพ่อค้าตะโกนขายเลขขายเครื่องประดับที่เป็นเครื่องประดับ ข้อมือเครื่องเครื่องประดับเท้าก็อยากได้ จึงบอกกับยายว่าให้ช่วย เอาเครื่องประดับให้ตัวเองนะคะด้วยด้วยด้วยความเยาว์วัยก็งอแง ยายก็เลยไปเอาถาดมานะคะถาดเก่าค้ำค่าใบหนึ่งมาเพื่อแลกกับเครื่องประดับ พ่อค้าในนามของพระเทวทัตเมื่อจับ เมื่อจับถาดนี้แล้วนะคะก็ได้ใช้เข็มนะคะใช้เข็มเนี่ยขูดไปที่ก้นถาดในขณะที่สองยายหลานกำลังเผลอ พอขูดไปก้นถาดถึงได้ทราบว่าถาดใบนี้มีค่าถึงแสนกหาปณะ ก็บอกกับ ทำลักษณะโยนถาดนี้นะคะด้วยความไม่ใยดีว่า ถาดไม่มีค่าใบนี้ ไม่สามารถแลกเครื่องประดับได้เลย แล้วก็เดินทางออกไป ในขณะที่พระเทวทัตเดินออกจากหน้าบ้านนะคะพระโพธิสัตว์ที่เป็นพ่อค้าก็เดินทางหลังบ้านแล้วก็เข้าสู่ประตูบ้านของหญิงชรา เมื่อเมื่อเข้าสู่ประตูบ้านของหญิงชราแล้วนำของ ออกมาเนี่ยเพราะว่าหลานสาวยังอยากได้เครื่องประดับอยู่ หญิงชราจึงหยิบถาดใบนี้ส่งให้แก่พระโพธิสัตว์ เมื่อพระโพธิสัตว์จับถาดใบนี้จึงกล่าวกับหญิงชราว่า ต่อให้ข้าพเจ้า นำเครื่องประดับมาให้ท่านทั้งหมด พร้อมทั้งเงินที่มีอยู่ในตัวทั้งหมดยังเทียบไม่ได้กับถาดทองคำของท่านเพราะถาดนี้มีราคาถึงแสนกหาปณะ หญิงชราได้ฟังพระโพธิสัตว์พูดนะคะ หญิงชราก็ได้ มีมีความรู้สึกว่า พระโพธิสัตว์เป็นผู้ที่มีความซื่อสัตย์นะคะต่างกับพ่อค้าคนแรก จึงได้มอบนะคะจึงได้มอบถาด ถอดถาดทองคำนี้ให้กับพ่อค้า โดยไม่สนนราคาแต่ว่าพระโพธิสัตว์เนี่ยได้เงินติดตัวมาเท่าไหร่ก็ให้กับหญิงชราคนนี้ไว้ พร้อมด้วยเครื่องประดับทั้งหมด เมื่อเมื่อพระโพธิสัตว์ ออกจากบ้านไป ความเสียดายของ พระเทวทัตในชาติที่เป็นพ่อค้า ได้เดินทางกลับมาที่บ้าน ยายหลานคู่นี้อีก เพื่อมาขายเพื่อจะมาเอาถาดทองคำใบนี้ให้ได้ ยายคนนี้นะคะบอกกับ พ่อค้าที่เป็นพระเทวทัตว่า เจ้ามันเป็นพ่อค้าที่ไม่ซื่อสัตย์ เห็นแก่ได้ มักได้เป็นคนที่ประกอบไปด้วยความโลภและความละโมบ ถาดทองใบนั้นเราให้พ่อค้าอีกคนหนึ่งไปแล้ว อย่ามาอย่ามาวุ่นวายกับครอบครัวเราเลย เมื่อได้ยินดังนั้นนะคะ ความเครียดแค้นความเสียดายความอิจฉา ความโกรธต่างๆถาโถมเข้ามา ในตัวในในใจของพ่อค้าที่ ที่เป็นพระเทวทัตนะคะ วิ่งตามนะคะวิ่งตาม พ่อค้าที่พระโพธิที่เป็นพระโพธิสัตว์ไป ในขณะนั้นเนี่ยพระโพธิสัตว์ก้าวถึงเรือแล้วนะคะ แล้วเรือก็กำลังออกจากท่าไป พ่อค้าที่เป็นพระเทวทัต ตะโกนเรียกให้ คน รับจ้างพายเรือให้ให้จอด แต่พระโพธิสัตว์ว่าบอกกับผู้ที่แจวเรือว่า ท่านจงวางเฉยแก่บุคคลนี้เถิด และจงนำเราไป จากนครนี้เถิด เมื่อเมื่อเรือค่อยๆออกไปออกไป พระเทวทัตที่อยู่ใน ชาติที่เป็นพ่อค้า จบค่ะ ธาตุในกายความเสียดาย ความโกรธ ความริษยามาพร้อมๆกัน ทำให้เลือดนะคะออกจากจมูกออกจากปาก และสิ้นชีวิตในที่สุด เมื่อเกิดใหม่ ไม่ว่าพระพุทธองค์จะเกิดเป็น พญาช้าง ตัวพระเทวทัต ก็เกิดเป็นพญาช้างตัวเมียเหมือนกัน นะคะ พยายามที่จะทำร้ายพระองค์เหมือนกันตลอดเวลา นี่คือกรรมในส่วนของความพยาบาท แล้วแม่ชีได้ศึกษานะคะได้ศึกษาพระธรรมมาในธรรมบททุกเรื่อง พระพุทธองค์จะกล่าวถึง พระเทวทัตเป็นหลัก เพราะว่าพระเทวทัต เป็นผู้ที่ ทำให้พระโพธิสัตว์ได้แสดง ได้บำเพ็ญบารมีอย่างอุกฤษ ท่านคงสงสัยว่าทำไม ในเมื่อพระพุทธเจ้ารู้ถึงเหตุของทุกข์นะคะ ตรัสรู้อริยสัจสี่แล้วทำไมพระพุทธเจ้าจึงทรงบรรพชาให้แก่ พระเทวทัตทั้งๆที่รู้ว่าพระเทวทัตจะมาทำร้ายท่านนะคะ ตรงนี้เนี่ย พระพุทธองค์ได้กล่าวแก่ภิกษุทั้งหลายว่า พระเทวทัต ต้องการความ มีลาภ ต้องการยศ ต้องการสักการะต้องการศรัทธา แล้วก็ต้องการตีเสมอเพื่อจะเป็นพระพุทธเจ้า ท่านกล่าวไว้เนี่ยมันมีสาม สามประเด็นใหญ่นะคะ สามประเด็นใหญ่ตรงนี้เนี่ยประเด็นแรกคือ ความปรารถนาอันต่ำทรามของพระเทวทัต ข้อที่สองคือความเป็นมิตรชั่ว ข้อที่สามเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ไม่สาระ พระเทวทัตไม่สามารถบรรลุธรรมได้เลย แต่ด้วยนะคะด้วยเหตุด้วยปัจจัยในการจองเวรของพระเทวทัตที่มีต่อพระพุทธองค์ทุกๆชาติเนี่ย มันทำให้เกิด การบำเพ็ญบารมีอย่าง ต้องบอกว่าการบำเพ็ญบารมีอย่างยิ่งใหญ่ ที่เรียกว่าเป็นบารมีปรมัตถ์นะคะเป็นบารมัตถ์ปรมีของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะในการที่ท่านเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย ไม่ถ้าท่านไม่ยังไม่ปรารถนาที่จะปรินิพพาน ก็ไม่มีสิ่งใดจะทำร้ายท่านได้เลยนะคะ ในในความที่พระพุทธองค์เป็นผู้ที่สิ้นจากราคะกิเลสตัณหาทั้งหมด ดุจนะคะดุจดวงอาทิตย์ที่ ดุจดวงอาทิตย์ที่ทอแสงอยู่ตลอดเวลา ท่านเหนือเหนือความเป็นมนุษย์ เพราะเพราะว่าในจิตของท่าน เป็นจิตที่เปี่ยมล้นไปด้วยพระพระกรุณาธิคุณ ตรงนี้มีคำถามจาก มิลินทปัญหานะคะ พระเจ้ามิลินถามนะคะถามว่าในเมื่อรู้นะคะในในเมื่อพระพุทธองค์รู้ว่า พระเทวทัตเนี่ยจะทำการ เหมือนกับว่าทำร้ายทำไมพระพุทธเจ้าไม่ไม่ ไม่กั้น ทำไมพระพุทธองค์ยังทรงบวชให้ ก็มีการตอบปัญหาว่า ถ้าปล่อยให้พระเทวทัตเป็นคฤหัสถ์ แผ่นดินคงแตกแยกเป็นไฟค่ะ เพราะด้วยด้วย ด้วยการขอของ พระเทวทัตในชาติต่างๆความพยาบาทของพระเทวทัตในชาติต่างๆทำให้พระพุทธองค์ได้สร้างบารมี ได้บำเพ็ญบารมีตรงนี้เรียกว่า ปรมัตถ์นะคะ การให้ทานก็ให้เป็นปรมัตถ์การบำเพ็ญบารมีก็เป็นปรมัตถ์ปรมัตถ์แปลว่ายิ่งใหญ่ ที่สุดค่ะ ที่สุดของการให้ นี่ใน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 เรื่องราวเหล่านี้นะคะ จะเป็นเรื่องของพระเทวทัตก็ดีจะเป็นเรื่องของการแสดงธรรมในรายการกระจกกรรมก็ดี มีกล่าวไว้เป็นสเต็ปเลยนะคะว่าการสร้างบุญในในเขตในเขตอภัยทานนะคะอย่างเช่นพวกเรา ไปถวายสังฆทาน นะคะ ก็มีกล่าวว่าถ้าเราทำบุญกับคนไม่มีศีลร้อยครั้งก็ไม่เท่ากับทำบุญกับคนมีศีลศีลแปดยังไม่ชีครั้งหนึ่ง ทำทำบุญกับคนศีลแปดแบบไม่ชีร้อยครั้งก็ไม่เท่ากับทำบุญกับคนที่มีศีลสิบครั้งหนึ่ง ทำบุญกับคนที่มีศีลสิบคือสามเณรร้อยครั้งก็ไม่เท่ากับผู้ที่ปฏิบัติธรรมอยู่ในศีล ที่บรรลุโสดาบันหนึ่งครั้ง ทำบุญกับผู้บรรลุโสดาบันหนึ่งครั้งก็ไม่เท่ากับผู้ที่ บรรลุธรรมเป็นพระสกทาคามีหนึ่งครั้ง ทำบุญกับพระสกทาคามี หนึ่งครั้งนะคะก็ไม่ร้อยครั้งก็ไม่เท่ากับทำกับพระอนาคามี หนึ่งครั้ง ทำกับพระอนาคามีร้อยครั้งก็ไม่เท่ากับทำกับพระอรหันต์หนึ่งครั้ง ทำบุญกับพระอรหันต์ร้อยครั้งก็ไม่เท่ากับทำบุญกับพระพระพุทธเจ้าหนึ่งครั้ง ทำบุญกับพระพุทธเจ้าร้อยครั้งก็ไม่เท่ากับทำบุญ ถวายสังฆทานหนึ่งครั้ง ทำบุญถวายสังฆทาน ร้อยครั้ง ก็ไม่เท่ากับการให้อภัยหนึ่งครั้ง นี่คือทั้งทั้งหมดทั้งสิ้นนะคะที่เกิดขึ้นเป็นการจองเวรระหว่างพระพุทธองค์นะคะแล้วกับพวกเราที่ มีความคิดแตกต่างกับคนในครอบครัวหรือคนในสังคม ต้องเรียกว่าเรื่องนี้ทันสมัยที่สุด สองพันหกร้อย กว่าปีมานี้ เรื่องราวเหล่านี้ยังไม่เคยจบลงไปจากครอบครัวใดเลยไม่มีครอบครัวไหนที่ไม่มีปัญหา แต่ปัญหาที่เกิดเหล่านี้มันมีความจองเวรมันมีความพยาบาทเกิดขึ้นจนทำให้ พระพุทธองค์กล่าวถึงกรรมนะคะกล่าวถึงกรรมที่เป็นผลของการกระทำ ในในเรื่องของกุศลธรรมบทสิบอย่างคือกายกรรมสาม นะคะ วจีกรรมสี่มโนกรรมสาม สามอย่างนี้นะคะกรรมที่ส่งผลอย่างมากมาย แล้วส่งผลทันทีกับผู้ปฏิบัติสำหรับผู้ปฏิบัตินะคะ คือวจีกรรม กรรมที่ส่งผลมากที่สุดนะคะรองลงมานะคะ คือกายกรรม และกรรมสุดท้ายคือมโนกรรม สิ่งที่เราเห็นไม่ใช่สิ่งที่เราคิดสิ่งที่เราคิดก็ไม่ใช่สิ่งที่เราเห็นการใช้ชีวิตประจำวันโดยไม่เบียดเบียนใครเป็นเรื่องที่ดีที่สุด รายการกระจกกรรมคงมีแง่คิดบางมุมให้ท่านได้ได้ได้รู้นะคะแล้วก็บางมุมให้ท่านได้เห็น แต่ว่าในที่สุดแล้วเนี่ย เราอยู่กับความแพ้พ่าย เราอยู่กับความแพ้พ่าย ด้วยความโกรธหรือเปล่า เราอยู่กับความแพ้พ่าย ด้วยความอิจฉาหรือเปล่า เราอยู่กับความแพ้พ่าย ความร้อนรนความเจ็บใจความโทมนัส ทุกอย่างเนี่ย ไม่มีใครทำเราทำร้ายเรานะคะนอกจากตัวเราเอง ถ้าเปลี่ยนความคิดได้ ก็เปลี่ยนเลยค่ะ เปลี่ยนศัตรูให้เป็นมิตรนะคะ เปลี่ยนความคิดให้ให้อภัย ไม่ใช่อยากจะบอกว่าทุกคนในครอบครัวเรา คงคงเคยเกิดเคยตายกันแล้วไม่รู้กี่ชาติคงผัดกันเป็นพ่อผัดกันเป็นแม่ผัดกันเป็นศัตรูผัดกันเป็นคู่รักผัดกันอยู่อย่างนี้ผัดกันไปผัดกันมาโดยที่ ไม่สิ้นสุด แต่ถ้าวันใดที่เรา อุเบกขาได้เราทำใจได้ ให้มองคนเหล่านั้นนะคะว่าเป็นครูบาอาจารย์เรา อย่าไปเกลียดเขาเพราะคนเหล่านี้น่าสงสาร น่าสงสารเพราะว่ามีความพยาบาทเป็นที่ตั้ง มีความอิจฉาที่ ร้อนรนอยู่ในตัวเองถ้าเรามองความโกรธความโลภหลงของคนเหล่านี้ให้เป็นครูบาอาจารย์เราได้ เราสามารถ หลุดพ้นจากความพยาบาทนี้ได้โดยที่จะต้องเราจะไม่พบกับคนเหล่านี้เลย อันนี้ต้องระวังนะคะ เราจะชิงชังใครก็แล้วแต่ให้เราสอบสวนตัวเราเองก่อนว่าความพยาบาทอย่าง นี้มันเกิดขึ้นเพราะอะไร เกิดขึ้นเพราะความจับผิดหรือเกิดขึ้นเพราะความอิจฉา เกิดขึ้นเพราะความอยากมีอยากเป็นไม่อยากมีไม่อยากเป็นหรือเปล่า เราอาจจะ ตั้งท้องและคลอดลูกมาหนึ่งคน ลูกคนนี้เราอาจจะชิงชังจนอยากจะฆ่าให้ตาย ต้องคิดนะคะว่าความพยาบาทนี้ ไม่เคยสร้างสถิสร้างสถิติให้เกิดขึ้นในเรื่องของกรรมดีเลย ความพยาบาทนี้นะคะส่งผลให้เป็นความทุกข์ ทำให้เราตายทั้งเป็น ความอิจฉานะคะความลบหลู่ความตีเสมอ นี่คือเรื่องหนึ่ง ที่อาจจะเกิดในขึ้นในครอบครัวท่าน อาจจะไม่ถูกกับแม่สามี ทุกวี่ทุกวัน อาจจะอยากทำร้ายเขาทุกวันจะด้วยแรงอะไรก็แล้วแต่ อันนี้มันมีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ต่อเนื่องกันมานะคะ ก็ไม่รู้ว่าแม่สามีเคยทำ อะไรเราไว้เหมือนกันเราถึงจะต้องมาตอบแทนเขาอย่างนั้น แม่ชีมานั่งเจริญวิปัสสนากรรมฐานแม่ชีถึงได้รู้ว่า สิ่งที่ทำร้ายพ่อแม่เราไม่ใช่เขาเป็นเพราะเรา ขอให้เรื่องนี้นะคะ ที่แม่ชีเล่ามา ส่งผลให้ ท่านผู้ชม เปลี่ยนและปรับวิธีคิดไปนะคะ คนที่เราเกลียดที่สุด ลองดูเขานะคะว่าเหมือนเราไหม เขาคือกระจกส่องเรา ความเกรี้ยวกราดใดที่เราเกรี้ยวกราดไว้กับพ่อแม่ ความเกรี้ยวกราดนี้มันจะสะท้อนมาที่เราให้เราเห็นตัวเองนี่คือเรา ถ้าอยากจะปฏิบัตินะคะถ้าอยากจะปฏิบัติ เพื่อให้จิต มีความสงบปฏิบัติที่ไหนก็ได้ค่ะ ผลของการปฏิบัติไม่ได้อยู่ที่วัด ผลของการปฏิบัติอยู่กับการทำงาน พูดดีนะคะคิดดีทำดี ทำใจยอมรับเลยค่ะ ว่าเราเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้เราต้องเปลี่ยนแปลงตัวเรา เพื่อให้อยู่กับครอบครัวได้ ความพยาบาทอาฆาตจองเวร เป็นเรื่องที่ทำให้เราเสียเวลามาก เพราะว่าในเมื่อเราโกรธแล้วเนี่ยความโกรธมันไม่สามารถ ลดให้มันลงได้ไม่มีลิมิตที่จะกดให้มันลงได้เลยใช้สติไตร่ตรองนะคะว่าคนคนนี้มีอิทธิพลกับเราเพราะอะไร ถ้าเขาหยิบยื่นปัจจัยสี่ให้เรา เราควรจะถนอมน้ำใจเขาแต่ถ้าเขาไม่ได้หยิบยื่นอะไรให้เราวางเขาไว้แล้วอุเบกขาธรรมนะคะ วางเขาไว้แล้วอุเบกขาว่าเขาเป็นของเขาอย่างนั้นเราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงเขาได้แล้วอย่าไปพยาบาทอาฆาตเขาเลยค่ะเพราะว่าความพยาบาทอาฆาตเหล่านี้เป็นศัตรูที่ทำให้เราไม่บรรลุเป้าหมายเจริญธรรมค่ะ